สวัสดีครับทุกท่านที่หลงเข้ามาดูหรืออาจจะไม่มีคนหลงเข้ามาดูเลยก็ได้ วันนี้แบทแมวจะพามาดูของแถมที่ได้มาจากการพรีออเดอร์ Cyberpunk 2077 นะครับ เริ่มกันที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นตานะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะให้ดูนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแก๊งของเมืองไนท์ซิตี้นะครับ ดูใกล้ๆก็เป็นเหมือนผ้าเย็บอย่างดีนะครับ มีแก๊งอะไรมั่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นเกมไปได้นิดเดียวเอง โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง ต่อไปมาดูพวงกุญแจนะครับ ก็จะมีอยู่2พวง เป็นแบบชื่อไซเบอร์พังกับตาเสือนะครับ ที่เหมือนกับอันนี้เลย เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับ ดูคุณภาพดีนะครับ นี่ครับผมชอบอันนี้มาก Cyberpunk 2077 ว่าจะเอาห้อยเท่ๆครับ โอเค ต่อไปก็มาดูกล่องกันเลย สวยสดงดงามครับ เป็นรายละเอียดเหมือนแผ่นเกมนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น digital download นะครับ เขาจะให้ key มาในกล่อง เขาก็จะเขียนว่าแถมอะไรในกล่องบ้างก็มีโค้ดเกมนะครับ เป็นแผ่นเพลงนะครับ เป็นคำอธิบายโลกนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ เป็นโปสการ์ด แล้วก็แผนที่เกมนะครับ digital download content นะครับ พวกเพลงพวกอะไรก็ไปดาวน์โหลดได้ครับ เรามาดูข้างในกันดีกว่าอันนี้คือโปสเตอร์นะครับ เหมือนเล่นสนุกเกอร์นะครับ ตอนแรกคนซ้ายนี่ผมคิดว่าซิริไม่ใช่นะครับ อันนี้เมืองไนท์ซิตี้นะครับ เมืองไนท์ซิตี้เช่นกันก็มีชายหาดด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะครับ ยังเล่นไม่ถึง อันนี้เหมือนเป็นคำอธิบายโลกนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นเล่มใหญ่ ที่จริงก็เป็นเล่มเล็กๆนะครับเล่มใหญ่เขาขายแยก ของแถมเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ มีแค่ตัวเกมที่เป็นภาษาไทยนะครับ มีแค่ 20 หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของหน้าปก อันนี้ก็เป็นส่วนของด้านหลัง มาดูตัวของแถมตัวต่อไปกันเลย มีโค้ดนะครับ แต่ว่าไม่เห็นหรอก ผมจะปิดไว้ แล้วก็การ์ดอธิบาย ไนท์ซิตี้ นะครับ ก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ แปะเล่นๆได้เลย อันนี้ก็เป็นแผนที่ ไนท์ซิตี้ นะครับ คือแบบใหญ่มาก คือให้ดูได้ไม่หมดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตัวอย่างคร่าวๆ อันนี้ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ มันคือแผ่นเพลง ก็ปัจจุบันก็มีอยู่ 19 เพลงนะครับ
Nope.
ผมก็เอาไปฟังในรถแล้วกัน ไม่ใช่ 19 นะครับ ตอนแรกคิดว่ามีแผ่นเดียว มีถึง 37 เพลงนะครับ เป็นวีผู้หญิงนะครับ ข้างใน ก็คือถอดปกก็ได้นะครับ ถอดปกเอาวีผู้หญิงออกมาก็ได้ นี่ก็คือถ้าเราอยากได้แผ่นปกเป็นวีผู้หญิงนะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยน เขาใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับว่าคนพีจะได้อะไรมั่ง จะมี 1 แบทผ้า 2 พวงกุญแจเหล็ก 3 แผ่นเพลงนะครับ 2 แผ่น 4 โค้ดเกมนะครับ ก็ผมก็จะเก็บอันนี้แหละไว้รอแจก 5 บัตรยินดีต้อนรับสู่ ไนท์ซิตี้ 6 สติกเกอร์ 7 แผนที่ ไนท์ซิตี้ 8 สมุดคำอธิบายโลกฉบับย่อ 9 โปสการ์ด 10 ก็จะเป็น ดิจิตอลดาวน์โหลดที่เราต้องไปดาวน์โหลดจากเว็บนะครับ โอเค ก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับของแถมที่จะแถมมากับการพรีออเดอร์แผ่นเกม Cyberpunk 2077 นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้แบทแมวก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ